ตำนานพระเกจิ หลวงปู่นาคแห่งวัดระฆังนั้นท่านได้ชื่อว่าเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคร่งครัดในพระธรรมวินัยและเป็นผู้ที่สร้างพระผงพิมพ์ต่างๆที่ขึ้นชื่อว่า เป็นหน่อเนื้อเชื้อไขจากสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีโดยตรง ทั้งในด้านของชนวนมวลสารและวิธีการสร้างจากตำราของสมเด็จท่านอีกด้วย หลวงปู่นาคท่านมีชื่อเดิมว่านาคมะเริงสิทธิ์กำเนิดที่บ้านปราสาทตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2427 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 9 ปีวอกเวลา 19 นาฬิกา ท่านมีบิดาชื่อนายป้อมและมารดาชื่อนางสงวนมะเริงสิทธิ์มีพี่น้องร่วมกัน 4 คน เมื่อครั้งที่ท่านยังอยู่ในวัยเยาว์นั้นหลวงปู่นาคท่านเป็นเด็กใฝ่รู้บิดามารดาได้นำท่านไปฝากเป็นเด็กวัดอยู่กับท่านพระครูสังวิจารณ์วัดบึงใกล้กับประตูชุมพลเมืองนครจังหวัดนครราชสีมาท่านได้รับการสั่งสอนให้รู้หนังสือจนสามารถอ่านออกเขียนได้ ทั้งภาษาไทยบาลีและภาษาขอม ท่านเป็นคนที่มีความจำดีมีความประพฤติงามเรียบร้อยจนเมื่ออายุได้ 13 ปีท่านก็ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรณวัดบึงและก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาวิชาความรู้ โดยที่ท่านนั้นก็ได้เดินทางร่วมมากับกองคาราวานที่มีผู้ร่วมเดินทางประมาณ 30 คนและก็ใช้เวลาเดินทางเป็นแรมเดือน พอทั้งคณะเดินทางมาจนถึงเมืองสระบุรีหลวงปู่นาคท่านก็เกิดไม่สบายขึ้นมาบิดาของท่านจึงได้นำท่านไปฝากไว้กับพระรูปหนึ่งที่วัดทองพุ่มพวงเป็นเวลาหลายเดือนและในช่วงเวลานี้เองท่านก็ได้ศึกษาหาความรู้ในด้านพระปริยัติธรรมไปในตัวด้วย เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วท่านจึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพอีกครั้งโดยได้เข้าไปฝากตัวกับพระอาจารย์เลื่อมที่ท่านก็เป็นปรมาจารย์ด้านวิปัสสนากรรมฐานโดยในยุคนั้นที่วัดระฆังก็มีพระธรรมไตรโลกจารย์ซึ่งต่อมาก็ได้เป็นพระพุทธโฆษาจารย์หรือหม่อมราชวงศ์เจริญอิสรางกูล ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ และท่านผู้นี้ก็ยังเป็นศิษย์เอกของพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอีกด้วย ในเวลาต่อมาหลวงปู่นาคท่านก็ได้ศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์ที่วัดราชสิทธารามและวัดอรุณราชวรารามจนมีความแตกฉานได้สมาธิขั้นสูงและหลวงปู่ท่านก็ได้กำหนดจิตคิดสร้างพระสมเด็จขึ้นในปีพ.ศ.
2484 โดยที่หลวงปู่นาคท่านก็ได้ใช้วิธีตามตำราของพุทธาจารย์โตในการสร้าง และในช่วงเวลานั้นก็เกิดมีสงครามเอเชียบุรพาอยู่พอดี ท่านจึงได้แจกจ่ายพระสมเด็จที่ท่านสร้างขึ้นออกไป เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารหาญ และก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์มากมายขึ้นกับผู้ที่ห้อยบูชาพระสมเด็จหลวงปู่นาคนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคงกระพันชาตรี มีเมตตามหานิยม จึงทำให้พระสมเด็จหลวงปู่นาคนั้นเป็นที่นิยมในวงการพระเครื่องมาจนถึงกระทั่งปัจจุบัน สำหรับเรื่องราวในด้านการปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงปู่ท่านนั้น กล่าวกันว่าหลังจากที่พิมพ์พระเสร็จแล้ว ท่านก็จะให้ลูกศิษย์นำพระทั้งหมดไปไว้ในอุโบสถ หลังจากที่ทำวัดเย็นเสร็จ ท่านก็จะปิดประตูโบสถ์อยู่เพียงลำพัง และทำการปลุกเสกจนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืน จึงจะกลับกุฏิเพื่อจำวัด พอรุ่งขึ้นก็จะนำพระเหล่านั้นไปไว้ที่วิหารสมเด็จโต เพื่อปลุกเสกในตอนกลางคืนอีกวาระหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะนำไปปลุกเสกอีกครั้งที่กุฏิของท่านเอง ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธี หลวงปู่ท่านได้ เมตตาเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่กระทำเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่า หลวงพ่อพระประธานในโบสถ์นั้นท่านเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เราเป็นเพียงผู้ที่มาอาศัยท่านอยู่ จะทำสิ่งใดก็ต้องบอกกล่าวท่านก่อน และขอให้ท่านช่วยในการปลุกเสกด้วย ส่วนที่นำเข้าไปทำพิธีที่วิหารสมเด็จโตนั้นก็เป็นเพราะสมเด็จโตท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังมาก่อน และเป็นอาจารย์ด้วย จะทำอะไรก็ต้องบอกกล่าวท่าน ให้ท่านได้รับรู้และช่วยสนับสนุนแผ่กระแสจิตปลุกเสกพระเหล่านั้นจึงจะเป็นการสมบูรณ์ สมเด็จหลวงปู่นาคนั้นเป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมของเศษแตกหักของสมเด็จวัดระฆังที่หลวงปู่นาคท่านได้เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นจำนวนมาก ทำให้พระสมเด็จของท่านโดยเฉพาะในยุคต้นๆนั้น จะมีเนื้อหามวลสารจัดจ้านเป็นที่น่าบูชาเป็นยิ่งนัก และก็เป็นที่น่าแปลกใจที่พระสมเด็จของหลวงปู่นาคนั้นโด่งดังมากในประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ ซึ่งในปัจจุบันก็มีคนจากประเทศดังกล่าวเข้ามากว้านเช่าบูชาพระสมเด็จหลวงปู่นาคเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียว หลวงปู่นาควัดระฆังท่านได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์และก็ได้ร่ำเรียนศึกษาวิชาอาคม และวิปัสสนากรรมฐานกับ 4 สมเด็จด้วยกันดังนี้ก็คือ 1. สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์แห่งวัดแจ้งหรือวัดอรุณ ซึ่งก็คือพระอุปัชฌาย์ของท่านนั่นเอง ซึ่งพระอาจารย์ท่านนี้ท่านก็เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมเก่งกล้าในด้านการสร้างเครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตะกรุดหน้าผากเสือ ที่สำนักนี้ก็มีชื่อเสียงไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน เมื่อหลวงปู่นาคท่านได้เรียนวิชานี้สำเร็จแล้ว แต่ไอ้การที่จะไปหาหนังเสือมาทำเป็นตะกรุดนั้นก็ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขา ซึ่งมันเป็นการกระทำที่ผิดมหันต์ท่านก็เลยดัดแปลงหันมาใช้เป็นของจำพวกโลหะแทน เช่นทองคำบ้าง เงินบ้าง นาคบ้าง ตะกั่วบ้าง หรือไม่ก็อลูมิเนียมเป็นต้น ส่วนการลงและการบริกรรมคาถาของท่าน ท่านก็จะลงไว้ให้มีฤทธิ์หลายๆแบบ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้อยู่ยงคงกระพัน อันนี้เป็นเมตตามหานิยม หรืออันนี้จะเน้นทางด้านมหาอุดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในสมัยนั้น ถ้าใครเข้าไปขอของจากท่าน ท่านก็จะเมตตาหยิบให้ แล้วก็จะบอกวิธีใช้ให้ด้วย 2 ก็คือสมเด็จพระสังฆราชแพแห่งวัดสุทัศน์ราชวรวิหาร ซึ่งก็เป็นพระคู่สวดของหลวงปู่นาคนั่นเอง ท่านนี้เก่งด้านลงยันต์108 เททองพระกริ่ง พระชัยวัฒน์ซึ่งเป็นต้นตำรับวิชาสุดยอดสายวัดสุทัศน์กันเลยทีเดียว 3 สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญอิสรากูล ณ อยุธยา ซึ่งท่านนี้ก็เป็นศิษย์องค์สุดท้ายของพุทธจารย์โต ท่านสำเร็จวิชาการทำผงวิเศษจากสมเด็จโต และก็เป็นกำลังสำคัญในการลบและจัดทำผงวิเศษทั้ง 5 ชนิด เพื่อถวายให้สมเด็จโตในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแรก และองค์ที่ 4 ก็คือ สมเด็จพระสังวรานุวงศ์เถระชุ่ม แห่งวัดราชสิทธาราม เกจิท่านนี้เป็นพระอาจารย์สอนวิปัสสนาให้กับหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกนั่นเองครับ ซึ่งหลวงปู่นาคท่านก็ร่ำเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานจากสำนักนี้จนสำเร็จเช่นกัน หลวงปู่นาคท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 15 มกราคม ปีพ.ศ. 2514 เวลา 4:40 น.ณ โรงพยาบาลศิริราช รวมสิริอายุได้ 87 ปี 75 พรรษาครับผม ครับ และสำหรับในคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวของตำนานพระเกจิครับผม